ถ้าคุณคิดว่าของมันแพงนะ นั่นแสดงว่าของสิ่งนั้นเนี่ยมันไม่ได้ทำมาเพื่อคุณ ไอ้จริงๆไอ้วลีเนี้ย มันถูกต้องนะ เพราะอะไรรู้ไหมสมัยที่ผมยังแบบ เงินน้อยๆอยู่อะแล้วผมมองว่าไอ้รถไอ้นั่นก็แพงรถไอ้นี่ก็แพงไอ้บ้านหลังนี้มันแพง นั่นหมายความว่าผมไม่มีปัญญาซื้อ นี่คือเหตุผลง่าย ๆ เวลาเราไปดูเนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยตามบริษัทเนี่ยเขาจ้างพนักงาน ด้วยค่าตัว ด้วยเงินเดือนสูงๆเนี่ย ทำไมอยู่ดีเขาถึงจ้างอ่ะทำไมเขายอมจ่ายอ่ะที่เขาจ่ายก็เพราะว่าคนคนนั้นเนี่ยมีความสามารถต่อองค์กร ทำกำไรให้องค์กรได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ของเนี่ยถ้าจะถูกหรือถ้าจะแพงเนี่ยมันมีเหตุผลในตัวของมันนะครับ เราอย่าเอาตัวเกณฑ์ตัวนี้มาเป็นตัวตัดสินว่าของแพงเฮ้ยมันแพงอะ แบบไม่มีเหตุผลนะครับแต่ว่าถ้าของแพงเนี่ยแล้วมันมีคุณสมบัติ หรือมันมีลักษณะของมันที่มันสามารถใช้ประโยชน์ได้ และมันคุ้มค่า นั่นหมายความว่าเราซื้อแล้วเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์กับตัวเรานะครับ ถ้าเรามีปัญญาซื้อนะ เช่นกันนะครับ เหมือนเครื่องจักรในการทอถุงมือของ Chenasupply เราเนี่ย ราคาเครื่องพูดตรงๆ เราเสียพิกัดภาษีถูกต้องนะครับ เราเสียภาษีทุกอย่างถูกต้อง เรามีต้นทุนในการบริหารจัดการที่สูง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่ได้ขายแล้วเราหายสาบสูญไปอะเราขายแล้วเราก็ยังอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นไอ้การที่ว่าเราอยู่ตรงนี้เนี่ย มันเป็นต้นทุนอย่างหนึ่งที่ทำให้ประคับประคองเนี่ยตลาดประคับประคองการทำธุรกิจของลูกค้าเนี่ยไปให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนนี้คือส่วนที่สำคัญที่สุด ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าใช้ราคาเป็นตัวตัดสินโดยไม่ใช้เหตุผลอะไรวิเคราะห์เลยนะครับ ว่าทำไมถึงถูกทำไมถึงแพงนะครับ คิดก่อน สวัสดีครับ